คือ รสชาติโอเคมากเลยค่ะ ทานกับบราวนี่เนาะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สั่งจองกันมาได้นะคะ ที่ร้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำบราวนี่ของทางร้านดุจดีคอฟฟี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเนื้อบราวนี่เลยเนาะ เพราะเราตั้งใจทำเลยค่ะ ตัวนี้เนาะลองผิดลองถูกมา โอ้โห ตัวนี้เกือบปีนะคะ นี่นะคะ เป็นบราวนี่สูตรเนื้อหนึบนะคะ ทานกับครีมนมสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ คือฉ่ำมาก เนื้อฉ่ำๆเลยนะคะ น่าทานมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องราดครีมนมสดด้วยเนาะ เดี๋ยวตักครีมนมสดราดกันเลย อร่อยนะคะ คือ รสชาติโอเคมากเลยค่ะ ทานกับบราวนี่เนาะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สั่งจองกันมาได้นะคะ ที่ร้านดุจดีคอฟฟี่เราจะสั่งทำตามออเดอร์นะคะ วันต่อวันเนาะ ตัวนี้ รับประกันค่ะ อร่อย ถ้วยนี้นะคะ 45 บาท จะเป็น แพ็กเกจเลยนะคะ จะมีช้อน มีครีม มีบราวนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ ยังไงสนใจทักมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ